พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ วันประสูติรุ่งโรจน์เจ็ดพรรษา ขอไตรรัตน์ขจัดภัยไร้โรคา ขวัญประชาชื่นพระขวัญนิรันดร์เทิน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงานสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก บริษัท WorkPoint Entertainment จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการบ้านเจ้าปัญญาครับ เลขห้าครับเลขห้าจำไว้เลยนะครับห้าโมงเย็นช่องห้าเปิดมาเลยนะครับวันอาทิตย์ก็บ้านเจ้าปัญญาสัปดาห์นี้รอพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้ที่จะมารับความรู้สามคู่ครับพร้อมแล้วมาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลยครับมาเลยครับโอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้นี่บ้านค้าเพชรเหรอฮะ
ค่ะ
ผิวหนังออกมาเป็นแบบเหลือบเพชรหมดเลย
ใช่ค่ะ
คนมีตังค์นี่ใครอะ
แฟนมั้ง
เราเห็นเขาตั้งเล็กๆนะทีเจเนี่ย
ค่ะดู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 กันนี่
โอ้โหใหญ่มาก
กินต้องป่าหอยเดี๋ยวนี้ล่ะ
คู่นี้เป็นคู่ฝาแฝด
ครับ
เขาทรายกับเขา
แฝดคนละฝาครับ
คนละฝาคนละฝา
ทางในนี้มาจากทางบ้าน
ค่ะ
คุณธัญนันท์
ค่ะ
กับคุณประวินพลเป็นอะไรกันล่ะ
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานกัน
ค่ะ
นะฮะทุกคนมีบ้านของเราอยู่กันเรียบร้อยหมดแล้วที่ชอบที่สุดห้องไหนคุณจิ๊ก
ค่ะ จริงๆชอบเหรอคะ
ห้องไหนที่สุดชอบมากที่สุดเลย
ห้องดูหนังเกาหลี
ห้องไหนก็ได้ถ้าดูหนังเกาหลีชอบหมดเลย
ชอบบอกชอบหนังเกาหลี
ไม่ไม่แล้วเอาคุณถามมาคุณเขาทรายบ้านเป็นไงห้องทุกห้อง
ผมมีที่เดียวก็คือไอ้ตั้งศาลนะครับ
คือ
หันหน้าเข้าบ้านพอดีเลย
โอ
มันก็เลยร้อนวูบวาบวูบวาบ
้ ต้องแก้
ศาลมันต้องหันหน้าออกนอกบ้านน่ะ
เหรอ
ออกมาทางทิศ
เออ
นี่ศาลหันหน้าใส่
เหนือ
อุ้ย
บ้านเลย
ก็ไม่แน่จะให้พรเราอยู่ก็ได้ทุกอย่างมันต้องมีความรู้ที่ถูกต้องด้วยตำแหน่งบ้านตำแหน่งห้องที่ดีที่เหมาะสมคืออะไรบางทีบางห้องเนี่ยควรจะรับลมไปรับแดดโอ้โหควรจะเย็นมันร้อนหึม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 ไม่รู้จะเพราะสารหรือเพราะว่าวางผิดทิศนะคุณเขาทราย
ร้อนร้อน
ดูจากรายการของเรานี่แหละเดี๋ยวจะรับความรู้ไปเรื่อยๆ
นี่แหละครับชมหน้าของทั้งสามคู่สุดฮาที่พร้อมจะมาชิงชัยบ้าน เอส ซี จี Harm สุดหรูมูลค่า สิบ ล้านบาทของเราในวันนี้นั่นเองครับกติกาก็คือจะมีคำถาม ห้า ข้อให้สะสมเงินรางวัลโดยในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อละ หนึ่งหมื่น บาท ข้อที่สาม ข้อที่สี่ เพิ่มเป็นข้อละ สองหมื่น บาท และข้อสุดท้ายจะเพิ่มเป็น สี่หมื่น บาท รวมมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท และคุณจะได้รับเงินรางวัลสะสมหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับช่วงแจ็คพอตใจถึงใจ ซึ่งถ้าในรอบแจ็คพอตใจถึงใจเปิดประตูแล้วไม่เจอคู่ของตัวเองจะถือว่าเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดเป็นโมฆะ แต่ถ้าเปิดประตูไปเจอกันแจ็คพอตแตกเงินรางวัลที่สะสมมาทั้งหมดจะเป็นของคู่นั้นทันที
ข้อที่หนึ่ง ข้อนี้เก็บสะสม หนึ่งหมื่น ไปให้ได้ข้อที่หนึ่งทางด้านนี้ เขาชื่อว่าบันได ทารก
อุ้ย
เฮ้ยยิ่งกว่าหนังเกาหลีอีก
ที่บ้านเลี้ยงแต่กุมารนี่
บันไดทารก
บันไดทารกมันคืออะไร เดี๋ยวจะมีบันไดให้ดูนะครับบันไดสำหรับโรงเรียนอนุบาลควรเป็นแบบไหนดีอ่ะแบบที่หนึ่งครับ ขอดูหน่อยครับ แบบที่หนึ่งอ่ะรู้สึกจะโปร่งมองทะลุไปได้ตัวราวจับก็โปร่งเหมือนกันเป็นเส้นลวดอะไรต่างๆเนี่ยนะโล่งๆลมพัดเย็นสบายแบบที่สองครับ มันยังไง แบบที่สอง มันจะตันๆหน่อยนะทึบไปหมดเลย แล้วก็จะมีแผ่นตรงราวบันไดเป็นแผ่นใสๆ เห็นทั่วๆไปหมดเลย
อืม ฮะ
โอ้ สองแบบละ แบบที่สามครับ เป็นยังไงครับ แบบที่สาม
ดู
มันก็ตันๆเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ตรงราวเนี่ยคราวนี้มันเป็นเส้นตั้งละ มันโปร่งแต่มันเป็นเส้นตั้งละ
โอ้โห ใครจะไปคิดนะครับว่าบันไดที่เราใช้ขึ้นลงอยู่ทุกวันนั้นหนึ่งในสามแบบนี้จะมีบันไดที่เหมาะสมต่อเด็กๆ มาดูกันครับว่าคู่ไหนจะตอบถูกได้เงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่น บาทในข้อแรกนี้ไปก่อนครับ
โอเคทางนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ทางนี้ก็เรียบร้อย
มั่นใจค่ะ
คู่สองคู่สามนี้เรียบร้อยมาแล้ว
มั่นใจที่สุดค่ะ
คู่หนึ่งนะ
ค่ะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวเรียบร้อย เสียบลงมาเลย
เอาเสียบ
เสียบเลยทุกคนหยิบเสียบเลย เฮิบเฮิบเฮิบเอายังไง
สองไหม
อุ้ยไม่เหมือนกันครับ
อ่า
โอ้โหคู่แรกคุณจิ๊กกับลูกนี่ หมายเลขสอง
เดี๋ยวนะ
สองเพราะอะไรครับ
ก็มีกระจกอยู่ข้างๆใช่ไหมคะใสๆ
อ๋อ อ่าไอ้ใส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 
ค่ะแสดงว่า
อาจจะเป็นกระจกอาจจะเป็นพลาสติกอะไรก็ไม่รู้แต่ใสๆ
อะพลาสติกอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่มันใส
เราสามารถอยู่ข้างล่างแล้วมองเห็นเด็กได้โดยที่ไม่ต้องมีช่องอะไร
อ๋อ
เผื่อเด็กจะล้มก็จะได้ช่วยทันเพราะว่าเป็นกระจกมองเห็น
ลอกมาอะไรก็ไม่ได้ อ่ะ ก็เห็นหมดทุกอย่างเห็นหมดเลยอ่ะคุณทางบ้านคุณเขาใส่
เพราะที่บ้านทารกไม่มีแล้วมีแต่
ก็
อธิบาย
กุมาร
อย่างบันได
อธิบาย
ทำไมทำไมไม่หนึ่งทำไมไม่สองอ่ะ
ขั้น ก็หมายเลขหนึ่งผมว่ามันจะดูเสี่ยงอันตรายไปหน่อยฮะเพราะมันมันสูงมันมีช่องเกิดเด็ก
ตรงไหนเสี่ยง อ๋อต้องรู
คานหลุดลงไปด้านหลังนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีน้ำหวานน้ำนมเนมมันลื่นพรวด
อ่าเผื่อจะหลุดลงไป
ล่วงไปเลย
ฮะอันตรายอยู่ครับ
อ๋ออันตรายอยู่
นะฮะอันตรายครับ
อันตรายอยู่อ่ะไปดูคู่ที่สาม
มาจากเอิร์ธค่ะ
อ่ะเออเอิร์ธว่าไง
เอิร์ธบอกว่า ดูจาก
อ่ะ
บันไดโรงเรียนอนุบาลที่พไทย
คุณระลึกชาติไปถึงยังวัยเด็กเลยเหรอเนี่ย
เขาบอกว่า
อ่ะทำไม
อันที่สามคือเอิร์ธบอกว่าเอิร์ธเคยโหนบันไดเกาะขึ้นอย่างนี้ตอนเด็กๆแล้ว
แบบที่สามคือ
step ก็สั้นนะคะ
เอาละ ตอบเหมือนกันอยู่สองคู่หนึ่งหมื่นนะสำหรับที่จะสะสมในข้อแรกนี้เรียนเชิญนะครับสถาปนิกที่จะมาตอบคุณศักดาภาษาไทยอีกครั้งครับมาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละ
โดยสถาปนิกที่จะมาเฉลยในวันนี้ก็คือคุณศักดาประสานไทยสถาปนิกอิสระที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับบ้านและการต่อเติมอีกมากมายครับ
ถามสั้นๆก่อน ตอบมามีถูกไหมครับอ้าวมีถูกแล้ว
มีถูกครับ
มีถูกแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นสามหรือเป็นสองถ้าเป็นสามก็สองคู่ถ้าเป็นสองนี่เราดีใจอยู่คู่เดียวนี่มีความสุขมากเลย
อาจจะผิด
เอาละครับมีถูกแล้วเกิดขึ้นใครจะรับหนึ่งหมื่นสะสมนี่เพิ่งเริ่มต้นบันไดที่เหมาะสำหรับเด็กๆนะฮะ ควรจะเป็นแบบไหน แบบที่
แบบที่สามครับ
สามนะครับ สองมันไม่เหมาะหรอครับบันไดก็ตันอยู่
ครับผมแต่ราวกันตกที่เป็นแผ่นใสๆเนี่ย
แผ่นแผ่นใสๆครับ
จะไม่เหมาะจะอันตรายสำหรับเด็ก
มันตรงไหนฮะ
เด็กก็จะโซนบางทีก็มาเคาะมาอะไรพวกนี้แล้วก็เล่นกันผลักกันอะไรพวกนี้
อ๋อ
นะฮะ
ชนเข้าไปก็อาจจะแตกได้ถ้าเป็นกระจกก็จะบาด
ชนได้ โอ้ โอ
นะค้รับ
หนึ่งละฮะ
หนึ่งนี่ยิ่งอันตราย
อันนี้โปร่งจริงละ
อ่าเด็กก็จะลอดไปได้
เด็กอาจจะลื่น
จะ
ลื่น
อ๋อ
อันตรายครับ
ตัวก็ไปติดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
แล้วราวที่มีซี่เส้นๆที่อาจจะเป็นสลิงหรืออาจจะเป็นลวดอะไรก็ตาม
โอ้ยิ่งอันตรายใหญ่เลย
เหรอครับตรงไหนครับ
เด็กเห็นนี่จะปีนก่อนเลยครับ
โอ้
แนวนอนเนี่ยนะครับเด็กเห็น
ใช่
อ๋อเขาจะปีน
นี่ก็จะปีน
นี่ไง
ได้
ครับผม
นี่ไง
ไม่ได้เลย อันที่สามมันดียังไงครับ
อันที่สามเนี่ยคือเป็นลูกกรงแนวตั้ง
ครับ
ซึ่งถี่ควรจะมีขนาดไม่เกินสิบเซนเพื่อไม่ให้เด็กเนี่ยเอาหัวเนี่ยมุดเข้าไปแล้วติด
อ๋อการหัวไม่ไม่มุดด้วย
นะบางทีเด็กก็ซนก็หัวมุดเข้าไปดูอะไรหน่อยนึง
แหมคือเด็กเขาจะช่างพิสูจน์ช่างนู้นช่างนี้อ๋อเธอ
ครับ ครับผม
ล็อกติดไปแล้ว
และในข้อแรกนี้มีสองคู่ที่ตอบถูกสะสมเงินรางวัลไปก่อนเลยครับคู่ละ หนึ่งหมื่น บาท
อ้าวเล่นต่อไปข้อที่สอง อีกหนึ่งหมื่นเก็บให้ได้ ข้อที่สองจะเป็นเรื่องราวของหลังคาและพายุจะสร้างบ้านอยู่ภาคใต้ควรทำหลังคาทรงไหนดีครับดูแบบที่หนึ่งดูหน่อยครับ นี่ครับแบบที่หนึ่ง ทรงปัญญารู้จักไหม
รูปพีระมิดอะไรเหลี่ยมๆนะครับผม
รูปพีระมิดแหละมันก็มีรอบหมดเลยอย่างนี้เนาะ
ครับ
ดูแบบที่สองนะ แบบที่สองครับแบบนี้ครับ โอ้โหทรงเพิงหมาแหงนก็เคยเห็นนะ
เคย
เคยเห็น
ลักษณะ
เห็นครับอันนี้ก็
ค่ะเคยเห็น
แบบแรกก็เคยเห็นแบบสองก็เคยเห็น
เคยเห็น อืม
แบบที่สามครับ
มาดูแบบที่สาม
ทรงหน้าจั่วอันนี้เห็นบ่อยเลย
คำถามข้อที่สองนี่ยิ่งใกล้ตัวเข้าไปอีกครับสร้างบ้านอยู่ภาคใต้ควรจะทำหลังคาแบบไหนล่ะครับคุณผู้ชมจะทรงปั้นหยาเพิงหมาแหงนหรือทรงหน้าจัวกันแน่ล่ะครับเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทั้งสามคู่จะสามารถตอบถูกสะสมเงินรางวัลอีก หนึ่งหมื่น บาทในข้อนี้ไปได้หรือไม่
ตอบครับมาเสียบลงไปเลย
เรียบเลย
เออมีเชื่อมเรือง เออ เอาว่าไงคุณเทวรัตน์
อืม
โอ้โห
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน
นะฮะ
อันนี้คือเจตนาตามคิดหรือตามตามคู่นี้เพราะอะไรฮะหนึ่งเพราะอะไรครับ
เวลาลมแรงๆมาเนี่ย
ฮะ
คือจะปลอดภัยกว่า
มันต้านลมได้นะต้านพายุอย่างเงี้ย
อ่า เวลาพายุมาอย่างแบบที่สองเนี่ยถ้าพายุมาปั๊บไป
อ่ะแบบที่สองฮะ
ไปเลย
ไปทั้งแถบเลย
หมดเลย มันรับลมฮะ
อ้าวก็ดีในบ้านบิน ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีครับ
อ่าเราก็รับลมไงเราก็อยากจะเราก็อยากรับลม
ก็นอนนอนแบบไม่มีหลังคาได้อยู่
เขาบอกไปหมดไงเราก็รับลมไงมาคู่สุดท้ายเพราะอะไรถึงหนึ่งฮะอ้าว
แต่คิดแต่ก็ชอบ
บ้านอยู่ประจวบไหมคะแล้วเคยโดนพายุเก
บ้านที่ประจวบเป็นแบบไหนเป็นทรงแบบไหน
ใช่ เป็นทรงแบบที่หนึ่งค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะแล้วตอนพายุเกก็คือ
อืม
ก็แรงอะค่ะแต่ก็ยังยังอยู่ได้
ครับ
ยังอยู่ได้อยู่
หลังคาก็ยังอยู่ได้
เอาละตอบเหมือนกันหมดเลยเรียนเชิญอีกครั้งนะฮะคุณศักดาประสานไทยครับเรียนเชิญครับมา ขออนุญาต เราจะมีการเอาแอบแล้วก็เปิดเผยมาอีกทีหนึ่งบ้านแต่ละที่ก็จะมีดีไซน์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ไม่เหมือนกันต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม
ไม่ว่าจะอาจจะเป็น
สภาพภูมิประเทศของถิ่นนั้น
ประเทศ เอาละครับตอนนี้เราถามไปทางด้านบ้านที่อยู่ทางใต้
อืม
จะใช้หลังคาแบบไหน คำตอบที่ถูก หลังไหนครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งนะครับโอ้โห สองคู่นี้ยังเต็มเลยคะแนนยังเต็มอยู่เลยนะฮะได้หมดเลยเออมันเพราะอะไรครับ
ครับเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ
ครับ
ของภาคใต้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งแดด ฝนที่แรงนะครับเราก็ควรจะ สร้างงานสถาปัตยกรรมอะไรก็ตามเนี่ยที่ป้องกัน บ้านป้องกันเราซึ่งอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
จากสภาวะแบบนั้น
ครับ
นะครับเมื่อฝนแรงเราก็ต้อง มี องศาของหลังคาที่ชันนะครับ
โอ
แล้วก็ถ้าฝนมาทุกๆด้านเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีจะออกแบบหลังคายังไงให้สามารถป้องกันได้
้ โอ
ทั้งแดดและฝนทุกด้าน
้
อย่างแบบที่สองเนี่ยเป็นเพิงหมาแหงนอาจจะเจอฝนกับลมในด้านที่เปิดเนี่ยนะครับ
ครับผม เออ ด้านที่มันแหงนขึ้นไปไอ้ข้างหลังไม่เป็นไรใช่ไหมมันรับได้แต่ด้านหน้า
นั่นแหละครับ ครับผม ใช่ เข้ามานี่ก็เต็มเต็ม
โอ้
นะครับ
จริงๆแล้วบ้านที่จะทำทรงหมาแหงนนี่มันจะไปเหมาะสมกับอะไรฮะเนี่ย
จริงๆน่าจะอยู่ในฝั่งของประเทศหนาว ซะมากกว่า
อ๋อ
นะครับที่เราต้องการแสงแดดเข้ามาเยอะๆฝนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออบางทีว่าเอ๊ะแล้วจะไปทำทำไม เขาก็ต้องการแดดต้องการอะไรต่างๆที่เปิด
ใช่ไหมครับ
เราไม่อยาก
เพราะว่าประเทศเขา
เต็มที่
ได้แดด
หนาวใช่ใช่ใช่
อื ม
แบบสามนี่เป็นหลังคาหน้าจั่วซึ่งจริงๆแล้วถ้าได้รับการออกแบบดูเรื่องทิศทางให้ดีเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้กับภาคใต้
มีโอกาส
นะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยมาถึงก็ไปวางปึ้งเลย
มาทางไหน อืมทางลม
อาจจะโชคร้ายไป รับลมรับฝนทำให้
หน้าที่ไม่มีหลังคามันรับรับรับลมเข้ามา
ใช่ กลายเป็นว่าป้องกันบ้านไม่ได้
อืม
ไปป้องกันด้านทิศอื่นซึ่งไม่ถูกต้อง
หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องหลังคา ปัจจุบันเรามีบริการที่ช่วยตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาต่างๆด้านหลังคาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งยังมีบริการด้านหลังคาครบวงจร ครอบคลุมตั้งแต่งานโครงหลังคาจนถึงการมุงหลังคาและระบบหลังคากันร้อนเพื่อช่วยให้บ้านเย็นสบายพร้อมลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านอีกด้วยและบริการเปลี่ยนหลังคาปรับปรุงหลังคาเก่าให้สวยโดดเด่นเหมือนหลังคาใหม่และระบบอุปกรณ์หลังคาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหลังคาได้เป็นอย่างดีเลยครับ และก็เป็นทั้งสามคู่ครับที่สามารถสะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมไปได้อีกคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับเพราะแต่ละข้อมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น บาทเลยทีเดียว Home Solution Center ศูนย์บริการและรวมสินค้าเรื่องบ้านครบวงจร เอส ซี จี Eco Value นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจาก เอส ซี จี